สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมากับเมนูที่กำลังฮอตฮิตติดชาร์ตมากๆนะคะ กับเมนูคาราเมลพุดดิ้งชีสเค้กหลายๆคนรอเมนูนี้อยู่ใช่ไหมคะนะมาแล้วตามคำเรียกร้องนี่นะคะ ดึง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 เด้งมากนะคะ ชิมเลยไม่พูดอะไรมากนะคะ อืม โหย ชั้นชีสเค้กชั้นคาราเมลชั้นคัสตาร์ด ละมุนมาก นะคะ คาราเมลก็หอม ดูดิพุดดิ้งก็เด้งๆอ่ะ ฟิน ไปจ้า กดดูส่วนข้างล่างนะคะแล้วก็ไปเริ่มทำเลยค่ะ เรามาเริ่มทำคาราเมลพุดดิ้งชีสเค้กกันนะคะเริ่มจากเราจะทำตัวคาราเมลข้างล่างก่อนนะคะก็อันนี้น้ำตาลทรายนะคะใส่หม้อไว้เลยเดี๋ยวเราจะทำคาราเมลนะคะคาราเมลที่ทำเป็นคาราเมลแบบแห้งก็คือตั้งน้ำตาลเลยไม่ได้ใส่น้ำอะไรตอนที่ตั้งน้ำตาลนะคะให้เป็นคาราเมล นุ่นใช้หม้อที่เป็นแบบพื้นสีขาวแบบนี้จะได้ดูสีคาราเมลง่ายนะคะเปิดไฟเลย อ้าวไม่มีแก๊ส <laughs> มาใส่แก๊สแล้วเรียบร้อยนะคะตั้งไฟ นะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางไฟกลางนะคะอย่าใช้ไฟแรงมาก ค่อยๆให้น้ำตาลนะคะละลายเป็นสีคาราเมลแบบที่เราพึงพอใจแล้วก็เตรียมน้ำเปล่านะคะมาไว้ด้วยนะคะอ่ะ เตรียมน้ำเปล่ามาไว้ข้างๆนะคะแล้วก็ ระหว่างนี้นุ่นจะพูดถึงถ้วยนะคะเตรียมถ้วย นะคะวันนี้ใช้ถ้วย วันนี้นุ่นใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยที่กำลังฮิตกันมากนะคะเป็นถ้วยพลาสติกแบบนี้แต่ว่าถ้วยพลาสติกเนี้ยเข้าอบได้นะคะมันเป็นพลาสติกชนิด พี พี เป็นถ้วยที่ทนความร้อนได้ถึงแปดร้อยแปดสิบองศานะคะซึ่งเวลาเราอบเนี่ยเราก็จะอบแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ เอ่อมีฝาปิดมากับฝาปิดนะคะนุ่นซื้อจากร้าน พี พี Bakery เดี๋ยวนุ่นใส่ลิงก์ร้านที่นุ่นซื้อไว้ให้ข้างล่างนะคะก็เอ่อตกใบละประมาณ เอ่อยี่สิบกว่าบาทเลยอ่ะเออมันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะคะใช่สิสิบใบสองร้อยยี่สิบอ่ะ ใช่ไหมใช่ใบยี่สิบสองบาทนะคะก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าสามารถเข้าอบได้นะคะหรือใครไม่มีใช้แก้วน้ำธรรมดาก็ได้แก้วทนไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้นะคะเตรียมใส่ถาดไว้แบบนี้นะคะถาดที่สูงหน่อยนะคะเพราะว่า เราอบรองน้ำเราจะต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะอันนี้เตรียมไว้เลยนะคะแล้วเราก็รอคาราเมลของเรานะคะได้สีที่พึงพอใจจ้า การทำคาราเมลแบบแห้งนี้นะคะ ก็คือแบบที่ตั้งน้ำตาลอย่างเดียวอย่างนี้นะคะ เราสามารถคนได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันติดกันเป็นก้อนนะคะ หรือเอ่อมันละลายแค่ตรงกระจุกตรงกลางเราสามารถคนได้ แต่ว่าถ้าเป็นคาราเมลที่มีน้ำใส่เข้าไปในน้ำตาลตอนนี้ด้วยเนี่ย ห้ามคนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะตกตะกอน เขาไม่ใช่ เขาเรียกอะไรตกผลึก เออ นะคะ อันนั้นน่ะคนได้แค่ตอนที่ใส่น้ำลงไปตอนแรกแล้วคนได้ แต่พอตั้งไฟแล้วห้ามคนนะคะ แต่อย่างเงี้ยคนได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนตลอดนะ แค่แบบ เออ เกลี่ยเกลี่ยมันอ่ะตรงนี้เป็นก้อนอ่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้มันละลายทั่วกันนะคะ ตอนนี้นะคะตัวคาราเมลของก็ละลายหมดแล้วนะคะ แต่ว่าสีอยากจะได้เข้มกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ ก็จะตั้งไปก่อน แป๊บหนึ่ง ช่วงนี้สีมันจะขึ้นเร็วมากนะคะ เราต้องระมัดระวังให้ดี ตอนนี้คาราเมลของเราจะร้อนมากนะคะ ใครใช้ช้อนเหล็กรุ่นแบบเนี้ย จับได้แค่ตรงนี้เองค่ะ ข้างล่างคือร้อนมากแล้วนะคะ เพราะคาราเมลของเราร้อนมากนะคะ สี อ่ะ โอเค นุ่นจะเอาสีประมาณนี้นะคะ คือถ้าใครชอบเข้มกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าระวังอย่าให้ อ่า มันไหม้เกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าสีเข้มกว่านี้มันจะขมนะคะ โอเค เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ และนุ่นจะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปมันจะฟูนะ ทีนี้ใส่น้ำเปล่าเพื่อเป็นการหยุดสีของคาราเมลค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำเปล่าของใครเนี่ย ไม่ได้อุณหภูมิเท่า อุณหภูมิเท่าคาราเมลอะค่ะ เนี่ยเป็น มันจะเป็นแบบนุ่นเห็นไหม มันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้ ซึ่งไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเปิดไฟ แล้วก็ตั้งให้ไอ้ตรงก้อนๆอย่างเงี้ยละลาย ก็เป็นอันใช้ได้ เนี่ยค่ะ แค่เปิดไฟแป๊บเดียวเอง คาราเมลตรงก้อนๆของเราก็จะละลาย นี่นะคะ เปิดไฟให้แบบว่าตรงก้อนๆของเรานะคะ หายไป โอเค หายไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ทีนี้ปิดไฟค่ะ ขออีกเพื่อความมั่นใจ โอเค ปิดไฟ ขยับไปจ้ะ <laughs> แล้วก็มาใส่เลยค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ เห็นไหม ใส่ถ้วยนะคะ นุ่นจะตักใส่ถ้วยละประมาณหนึ่งช้อน หรือใครจะเทเลยก็ได้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักอันนี้นะคะ ไว้ให้คาราเมลของเราเนี่ยเอ่อเซตตัวเลยก็คือแข็งวางไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ เพราะว่ากว่าเราจะทำตัวคัสตาร์ดเสร็จมันก็จะแข็งพอดี โอเคอันนี้พักไว้ค่ะ แล้วเราไปทำตัวพุดดิ้งกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของตัวพุดดิ้งคัสตาร์ดนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ วันนี้ใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วเราก็ ตีให้เข้ากันก่อน ไม่ต้องตีขึ้นฟูอะไรนะคะ แค่คนให้น้ำตาลแบบพอละลายนะคะ อ่าพอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่วิปปิ้งครีมนะคะลงไป เอ่อจะใช้ dairy หรือ non-dairy ก็ได้นะคะ นุ่นใช้ dairy เพราะว่า นุ่นอยากให้ตัวคัสตาร์ดของเราอะค่ะมีความมันความหอมนมนะคะ ก็เลยใช้ dairy ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบนะคะ หรือใครจะใช้แดเอ่อ non-dairy ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกตามชอบนะคะ แต่ถ้าอยากให้มันมันแบบเข้มข้นกลมกล่อมแนะนำให้ใช้ dairy แล้วเราก็ นุ่นจะใส่กลิ่นวานิลานะคะลงไป นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบดองเองเด้อ ใครอยากดองเองเดี๋ยวขึ้นวิธีทำมาให้ข้างบนนะคะ ผสมค่ะ แล้วก็สุดท้ายนมนะคะ นมสดรสจืด ใส่ลงไป แล้วก็ ผสมจะให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามากรองเลยค่ะ กรองพอได้เห็นไหมคะ มันจะมีตะกอนไข่แดงอยู่ เราก็จะกรองให้มันเนียนนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราเอาไปเทใส่ถ้วยกันค่ะ มาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เวลาจะตักใส่ถ้วยเนี่ยต้องมั่นใจว่าคาราเมลของเราเนี่ยเซตตัวแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม ได้ยินเสียงไหม จะมีความแข็งๆแล้วนะคะ หรือเนี่ยค่ะ นิ่มๆแหละแบบเซตตัวแล้วอ่ะไม่ไม่ยังไม่เป็นเหลวๆนะคะ ไม่งั้นพอใส่อันนี้ลงไปอ่ะเดี๋ยวมันจะผสมกันนะคะ ก็ตักใส่เลยนะคะ ประมาณ ครึ่ง ครึ่งถ้วยนะคะ ให้เหลือด้านบนไว้สำหรับใส่ตัวชีสเค้กด้วยนะคะ ตักใส่ประมาณ สอง สองทัพพี สองทัพพีนิดๆ อยู่ที่ว่าเราอยากได้ชั้นอะไรมากกว่ากันระหว่างชั้นชีสเค้กชีสเค้กหรือว่าชั้น ตัว พุดดิ้งคัสตาร์ดนะคะ ถ้าอยากได้ชั้นพุดดิ้งเยอะก็ใส่เยอะ แต่ว่าอยากได้ชั้น ชีสเค้กเยอะหน่อย ก็ใส่ชั้นนี้น้อยหน่อยนะคะ สูตรนี้นะคะทำได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ถ้วยนะคะ แต่ว่าถาดเนี้ยของนุ่นมันใส่ได้แค่ สิบ นะคะ ก็เลยจะเห็นแค่สิบนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักอันนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำตัวชีสเค้กกันจ้า ต่อไปนะคะเป็นส่วนของชีสเค้กนะคะ ก็จะเริ่มจาก นำอันนี้นะคะครีมชีสนะคะ เราจะนำครีมชีส เนยนะคะ วันนี้นุ่นใช้เนยสดรสเค็มนะคะ ใครจะใช้รสจืดก็ได้นะคะ แล้วก็ นม นะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ก็เอาออกมาคนทุกๆหนึ่งนาทีจนส่วนผสมทุกอย่างอะละลายเข้ากันเนียนดีนะคะ หรือใครจะตั้งอ่างน้ำร้อนก็ได้ ตั้งอ่างน้ำร้อนแล้วก็คนตลอดนะคะ จนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเนียนดีนะคะ นี่นะคะนุ่นก็เอาไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วนะคะ เราจะต้องคนจนส่วนผสมเนียนดีนะคะ ไม่เป็นเม็ด คือคนแรกๆมันอาจจะยังเป็นเม็ดๆอยู่ เราจะต้องคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเนียนดีนะคะ พอเนียนดีแล้วเราจะพักให้อุ่นๆสักนิดนึงค่ะ แล้วเหลียว แล้วเหลียว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผสมไข่แดงกันจ้า พอตัวครีมชีสเรานะคะ อุ่นๆแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะ ผสมไข่นะคะ ไข่แดง คือถ้าภาชนะของใครใหญ่พอที่จะ เอ่อเอาเมอแรงน่ะมาโฟได้ก็เราสามารถเอาไข่แดงเนี้ยค่ะ ใส่ลงไป ในครีมชีสได้เลยนะคะ แต่ว่าโบที่มันเอาเข้าเวฟมันค่อนข้างที่จะเล็ก นะคะ มันผสมไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนภาชนะ นะคะ มีไข่แดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย นะคะ ผสมให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ นุ่นก็จะเอาครีมชีสของเรานะคะ ใส่ลงไป ที่เราละลายไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลย มีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ คือเอาแค่ครีมชีสกับเนยเนี่ยไปละลาย นมเนี่ยยังไม่ต้อง พอครีมชีสกับเนยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่เป็นเม็ดเราก็ใส่นมลงไปคน เหมือนช่วยเบรกอุณหภูมิของ เนยกับครีมชีสนะคะ ให้เย็นตัวเร็วขึ้นนะคะ แบบนั้นก็ไม่ต้องพัก ให้ ให้อุ่นเลย ก็คือเอามาใช้ต่อได้เลย แต่ว่า ตัว เนยตัวตัวกับครีมชีสอะค่ะ มันอาจจะละลายยากสักนิดนึง เพราะว่ามันเป็น ของลักษณะเป็นแข็งทั้งคู่นะคะ โอเค อ่ะผสมให้เข้ากัน จนเนียนเลยนะคะ เข้ากันดีจนเนียน ถ้าเราผสมตัวเนยกับครีมชีสไม่ดีอะค่ะ ยังเป็นเม็ดๆเนี่ย พอเรามาผสมขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเม็ดๆก้อนๆนะคะ โอเค นั่นจะใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไป น้ำเลมอนก็ได้ วันนี้ต้องใช้น้ำเลมอนนะคะ แล้วก็ตามด้วยร่อนของแห้งนะคะ ใส่ลงไป ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อย แบบหนึ่งหยิบมือนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยจืด แนะนำว่าใส่ไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ให้เข้ากันไม่เป็นเม็ดแป้งนะคะ โอเค เรียบร้อยพักไว้ค่ะ แล้วเราไปตีเมอแรงกันจ้า ตีไข่ขาวกันนะคะ เริ่มจากโถตีหัวตีไม่เปียกไม่มันไม่เลอะนะคะ ไข่ขาวไม่มีส่วนผสมของไข่แดงและน้ำเจือปนจ้า อ่า เริ่มตีนะคะด้วยสปีดต่ำนะคะ ให้เป็นฟองหยาบๆ แล้วก็ใส่ครีมออฟทาท่านะคะ <laughs> ลงไป มุมกล้องใหม่ยังงงๆอยู่ อ่าพอเป็นฟองนะคะ ละเอียดขึ้นมานิดนึง เราก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ ลงไป อ่าน้ำตาลนะคะ หมดแล้ว เราจะตีจนตั้งยอดปานกลางนะคะ ไม่เอาแข็งไปแล้วก็ไม่อ่อนไปจ้า ด้วยสปีดกลางนะคะ โอเค เอาแบบนี้นะคะ เห็นไหม ยังมีความโค้งงอนอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็เอาไปผสมกับส่วนครีมชีสของเรากันจ้า มาค่ะ ผสมตัวครีมชีสกันนะคะ โอเค แบ่งใส่สามส่วนนะคะ ส่วนแรกครึ่งหนึ่งใส่ลงไปเลย นุ่นจะใช้ ตะกร้อมือนะคะ โฟก่อน ก็คือใช้หลักการเดียวกัน ปาดข้างๆพับเข้ามา ปาดตรงกลางพับเข้ามา จะไม่คนนะคะ ปาดเข้ามาแล้วก็เขย่าออกจากตะกร้อแบบนี้ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ส่วนที่สองใส่ลงไปเลย ตอนนี้อุ่นเตาอบเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟบนล่าง เปิดหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แต่นุ่นไม่ได้เปิดนะ โอเค รอบสุดท้ายนะคะ ยังใช้ตะกร้อมือเหมือนเดิมนะคะ หรือใครจะใช้ไม้พายก็ได้ถนัดไม้พายใช้ไม้พายก็ได้นะคะ แต่เนี่ยมันค่อนข้างจะเบานุ่นเลยเลือกใช้ตะกร้อมือ แต่สุดท้ายเดี๋ยวเราต้องเก็บงานด้วยไม้พายอยู่ดีนะคะ โอเค พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ นุ่นจะเก็บงานด้วยไม้พายนะคะ ก็คือการตะล่อมนั่นเอง จะต้องไม่มีเศษนะคะข้างล่าง โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเทใส่ถ้วยอบกันจ้า มาตักใส่กันนะคะ ตอนนี้นะคะนุ่นต้มน้ำไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอบรองน้ำนะคะ ก็ต้มน้ำรอไว้นะคะ อุ่นเตาอบรอไว้นะคะ เพราะว่าทำทุกอย่างเสร็จแล้วต้องอบเลยนะคะ ตักใส่เลย ใครจะใส่ถุงบีบมาบีบใส่ก็ได้ หรือใครจะใช้สกู๊ปตักแบบนู้นก็ได้ เทใส่ก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ ตักใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณแบบของนุ่นน่ะหนึ่งสกู๊ปพอดี ปริมปริมเราจะไม่ใส่เยอะเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวมันจะล้นนะคะ อืมโอเค เรียบร้อยค่ะ เอาเข้าอบกันจ้า เอาเข้าอบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟบนล่าง เปิดหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ เอ่อ วันนี้นุ่นเอาตะแกรงนะคะ เลื่อนลงมาชั้นหนึ่งนะคะ ไม่ได้อบชั้นกลางนะ อบค่อนลงมานะคะ แล้วก็เทน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงไปใส่ขนาดไหน ใส่ให้พ้น ตัวคาราเมลของเรานะคะ ไม่อย่างนั้นคาราเมลของเราจะไหม้นะคะ โอเค อบค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีแล้วแต่เตาแล้วแต่ปริมาณแล้วแต่ถ้วยของแต่ละคนนะคะ สุกแล้วจ้า โห น่ากินมากนะคะ ก็ออกมานะคะ พักไว้ให้อุ่นๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย เอ่อ เสิร์ฟได้เลยจ้า นุ่นอบไปทั้งหมดประมาณ ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ใครที่ เอ่อ อยากได้มากกว่านี้ อยากได้สีเข้มกว่านี้ก็อบนานกว่านี้ แต่ว่าระวังข้างหน้ามันจะแตกนะคะ โอเค คาราเมลคัสตาร์ดชีสเค้กของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นุ่มเด้งน่าทานมากนะคะ ใครที่กำลังรอเมนูนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย